สวัสดีครับ วันนี้เรามา ดู โรงเลี้ยงไก่เรากันนะครับ โรงเลี้ยงไก่อันนี้เรา มีขนาดอยู่ที่ หก เมตรคูณห้าเมตรนะครับ พอดีผมมีไก่อยู่ ทั้งหมดประมาณ สิบ สี่ ตัว สิบสาม สิบสี่ ตัวนะครับ ประมาณนี้ ผมก็เลยมัน มันออกไปรบกวนชาวบ้านนะครับ ผมก็เลยมองว่าผมจะ ทำเล้าไก่แบบเลี้ยงแบบขังอะนะครับ ก็เลย ทำแผนแบบนี้ก็ซื้อไม้มาทั้งหมดก็ สองพันสองร้อย นะครับ วันนี้ก็เริ่มที่จะทำเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ด้านหน้าที่ผมมองเห็นอยู่ครึ่งหนึ่งผมจะปล่อยให้มันโล่งนะครับ เป็น ใช้ใช้ตะแกรงสแลนดำ มุงหลังคา แต่ด้านหลังเนี่ยที่เห็นนะครับเนี่ยมุงเสร็จแล้ว ผมก็จะใช้เอ่อเมทัลชีตนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็ปิดด้วยแผ่นสมาร์ทบอร์ด เพื่อกันมัน ออกมานะครับ ราคามูลค่าทั้งหมดก็อยู่ที่ ประมาณ สี่พันห้าร้อย นะครับ รวมเบ็ดเสร็จ ของของเล้าไก่ชุดนี้อยู่ประมาณ สี่พันห้าร้อย นะครับ มี สองพันสองร้อย หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็ที่เหลือก็จิปาถะ ก็เบ็ดเสร็จก็น่าจะอยู่ค่าวัสดุทั้งหมด สี่พันห้าร้อย แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นค่าแรง ซึ่งอันนี้เราทำเองนะครับ ทำกับ น้อง ที่บ้านสองคน ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย ตอนนี้เราจับไก่เข้าไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมในเล้าไก่กันนะครับ ว่า มันจะเป็นยังไง มันจะมีอะไรบ้างที่อยู่ข้างในนะครับ ก็ มันก็ ดูดีนะครับ ดูดี ดูดีอยู่ เนี่ยครับ ประตูก็ทำง่ายๆครับ ตะแกรงที่เหลือๆก็เอามา ก็ ไม่ต้องมีบานพับอะไรห้อยเอา มัดเอา นี่ครับ ไก่ผมก็จับเข้ามาไว้เรียบร้อยแล้ว ก็อยู่มาได้ สองสาม วันแล้วครับ ก็เริ่มจะคุ้นคน อันนั้นก็คือเป็น เล้าที่ผมเอามาจากของเดิม อันนี้ก็จะเป็น ที่ใหม่ที่สร้างขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีกระป๋องอาหารสองกระป๋องนะครับ แล้วก็กระป๋องน้ำใส่เข้าไปให้ไก่ไว้กินนะครับ อันนี้ที่เป็น มุงไว้ เนี่ยคือยกมาจากของเดิม มีรังให้มันไข่นะครับ มีรังให้มันไข่ ก็ มีตอนนี้กำลังฟักอยู่สองตัวนะครับ ก็ส่วนที่เหลือก็ มีตัวเล็กบ้างอะไรบ้างครับ ก็ โอเค ก็แข็งแรงดีนะครับ แต่ช่วงนี้คงไม่ค่อยจะกินอาหารเท่าไหร่ เพราะยังตื่นกรงอยู่นะครับ เพิ่ง เพิ่งมาอยู่ได้วันสองวันก็ ยังไม่เท่าไหร่นะครับ ก็บินขึ้นบินลง อันนี้ไว้ให้เขาออกกำลังกายนะครับ บินขึ้นบินลงได้ เพื่อไม่ให้เขาเหนื่อยเกินไป เนี่ยครับ ก็ยืนขึ้นอยู่บนนี้ก็มี เดี๋ยวสักพักก็จะลงมา เดี๋ยวสักพักก็จะขึ้นไป ตอนแรกที่ขังไว้ก็จะบินออกนะครับ บินออกบินอะไร แต่ตอนนี้ไม่บินละ ไม่ไปละ พอรู้แล้วว่าออกไม่ได้ ก็จะอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาลงทุน เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่ามันจะพอมีกำไรไหม แต่ข้าวที่ให้นี่เป็นข้าวอาหารที่ให้นะครับ เป็นข้าวปลายหรือปลายข้าวนี่แหละ แล้วก็ข้าวเปลือก ซึ่งราคาก็ไม่แพงนะครับ ไม่แพง ก็ยังถูกกว่าอาหาร แต่ว่าไก่ก็ไข่ดีนะครับ พอพอให้อันนี้ จะเป็นปลายข้าวบ้าง ข้าวเปลือกบ้าง สลับกันไปนะครับ แล้วก็วันดีคืนดีก็ไปหาต้นกล้วยมาให้เขาทานนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับ ก็เพื่อจะได้รู้ว่าไก่ของเราจะมีกำไรหรือเปล่านะครับ ขอบคุณ